สวัสดีครับ ก็พบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเกมที่ผมเคยแนะนำไปแล้วก็คือเกมชื่อ Bernie Coin ซึ่ง Bernie Coin เนี่ยถ้าจำกันไม่ผิดจำกันไม่ผิดนะ เมื่อประมาณเดือนเดือนกว่าๆเนี่ยผมได้แนะนำเกมนี้ไว้แล้ว ซึ่งเป็นเกมที่ให้เงินเราจริง ตอนนั้นก็อยู่ที่ประมาณวันละสามร้อย สี่ร้อยนะฮะ ซึ่งตอนนี้ถ้าจะบอกว่าถ้ามีกระต่ายสองดาวหรืออะไรเงี้ยก็จะได้เกือบวันละประมาณ เจ็ดแปดร้อย เลยนะ point ก็คือ point ก็คือไม่ผมมาแนะนำอีกรอบหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เกมได้ปรับพัฒนาระบบขึ้นเป็นระบบที่เรียกว่าไม่ต้องใช้แก๊ส ซึ่งแก๊สครั้งหนึ่งอะตกประมาณ สิบห้า บาทนะครับ ก็เท่ากับว่าคุณเล่นหนึ่งครั้งอะสมมุติเล่นตาหนึ่งสามสิบ บาทหรือ สี่สิบ บาทเนี้ยเป็นต้นนะ คุณก็จะต้องลบกับค่าแก๊สประมาณ สิบห้า บาทนะครับ ก็จะได้ ได้กำไรเท่านั้นนะ แต่ point คือตอนเนี้ยณเวลาเนี้ยทาง Bernie Coin หรือเกมเนี้ยเขาตัดค่าแก๊สทิ้งไปแล้วไม่มีค่าแก๊สอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแคป เดี๋ยวผมจะแคปอ่าคลิปของตอนที่เขาคิดค่าแก๊สแล้วกันนะ ซึ่งเดี๋ยวจะมาเทียบกันเลยว่าระบบใหม่เนี่ยคือไม่มีค่าแก๊สเนี่ยเท่ากับว่าทุนคุณน่ะแทบจะไม่มีมีทุนแค่ซื้อกระต่ายเท่านั้นเอง แต่ระหว่างเล่นคุณไม่ต้องเสียทุนเลยคุณ happy กับการเล่นมากอ่ะเราไปเล่นกันอ่ะพูดถึงเกมก่อน เมื่อเข้ามาแล้วนะฮะตรงนี้นะคุณคลิกคำว่าเกม play game ตรงนี้นะ เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมีอยู่สองค่าเงินก็คือค่า Bernie กับค่า Burr นะฮะค่า Burr เนี่ยคือคือเล่นแล้วเราได้เงินตลอดเนี่ยซึ่ง Burr เนี่ยผมสามารถที่จะ withdraw ได้นะ point ก็คืออทำไมถึง withdraw ได้ หนึ่งหนึ่งห้าสาม เพราะว่ามันมีเรื่องของ tax นะครับ ซึ่งถ้าครบ สิบห้า วัน สามสิบ วันเนี่ย tax ก็จะเหลือศูนย์นะครับ โอเค เราไปดูค่าเงินก่อนของ Bernie เนี่ยจะอยู่ประมาณเกือบอ่าจะบอกว่าเกือบ สิบ บาทไม่ได้ประมาณ เก้าจุดห้า แล้วกันนะฮะ ซึ่งก็จะมีราคาขึ้นลงเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเคยขึ้นไปสูงสุดประมาณ สิบ บาท สิบ เนี่ยประมาณนี้แหละนะครับ ส่วนค่า Bernie ค่า Bernie สมมุติอ่าเดี๋ยวเราไปเล่นก่อนดีกว่าแล้วเราค่อยมาดูกันว่า เราจะได้เงินเท่าไหร่นะครับอ่าเรามาสมมุติผมเข้าไปที่ Battle นะ แล้วผมก็เลือกกระต่าย เอาเป็นสมมติตัวนี้แล้วกันนะครับ โอเคนะแล้วเดี๋ยวผมจะแจกตัวตัวช่วย extension ที่ดูเปอร์เซ็นต์เนี่ย ถ้า win เท่าไหร่เนี่ยให้เข้าเลย เช่นสมมุติ win เก้าสิบสอง เนี่ย ก็ไปสู้เลยโอกาสชนะสูงมาก ใช้คำว่าสูงมากนะ เพราะว่าตัวนี้เป็น extension ของ โครม ในการดูค่าพลังนะครับ แต่ข้อเสียก็คือเนื่องจากเป็น extension เนี่ย extension ของ โครม เป็นตัวนี้นะ เดี๋ยวผมแจกให้ ซึ่งข้อเสียคือเราไม่รู้ว่าทางผู้ให้บริการสคริปต์เนี่ยเขาฝังอะไรบ้าง แต่ถ้าเราเล่นแบบ เรายอมรับความเสี่ยงได้ก็ลงได้เลยนะครับ ประมาณนี้แหละนะ อ่ะ โอเค ตัวเนี้ย win เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ rate ประมาณนี้นะ ผมก็ fight เลย ซึ่งถ้า win เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ผมก็สามารถที่จะเลือก fight combo ได้นะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องกดดูหลายรอบไง ผมอาจจะเอาสักสอง combo เงี้ย อ่ะ เราไป fight กันเลย เนี่ยไม่ต้องเสียค่าแก๊สนะครับ ทุกทีค่าแก๊สจะเด้งตึ้ง แต่เนี่ยไม่ไม่มีค่าแก๊สเลย เนี่ย win ละ เจ็ดสิบห้า เบอร์ เจ็ดสิบห้าจุดเก้า นะครับ เจ็ดสิบห้าจุดเก้า เบอร์นะ เราก็ไปดูกัน เจ็ดสิบห้าจุดเก้า นี่คือเท่าไหร่นะครับ เราก็ไปหาค่าเบอร์กันนะ อ่าค่าเบอร์นะ แล้วผมปรับตรงนี้เป็น ยู เอส ดี ที นะ สกีเท่าไหร่นะ เจ็ดสิบห้าจุดเก้า ใช่ป่ะ ก็ประมาณหนึ่ง หนึ่งดอลประมาณหนึ่งดอลหนึ่งจุดศูนย์สามนะครับ หนึ่งจุดศูนย์สาม คือกี่บาทล่ะ อ่าตะกี้มีบอกนี่ หนึ่งจุดศูนย์สาม ประมาณ สามสิบสี่ บาทเต็มๆ โดยที่ไม่หักค่าแก๊สนะครับ เท่ากับว่าตาหนึ่งอ่ะ คุณได้ประมาณ สามสิบ บาทละ นะครับ ซึ่งถ้าคุณสะสมไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็โอเคเลยนะ เจ็ดสิบห้าจุดเก้า เนี่ย หรือคุณจะร้อยค่าเงินของเบิร์นมันขึ้นก่อนก็ได้นะ แล้วคุณค่อยขายทีหนึ่งก็ได้ อาจจะเบอร์ละสองบาทก็ได้ รอเดี๋ยวรอสองบาทหรืออะไรเงี้ย มันเคยขึ้นไปสามบาทนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ไปขาย แล้วเดี๋ยวผมจะแนบ เนี่ยว่าผมก็สะสมไปเรื่อยๆนะยังไม่ซีเรียสในการ withdraw นะครับ ไม่ซีเรียสเลย ก็ก็เดี๋ยวผมจะแนบตัวไอ้นี่ด้วย extension ในการสู้และชนะนะครับ ก็เกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่ผมก็เนี่ยในคลิปที่แล้วผมก็ให้ดูเอกสารปกขาวแล้ว white paper เป็นเกมที่ผมมองว่ามีอนาคตนะครับ แต่ทุกเกมผมว่าไม่ฟันธงแหละ เพราะว่ามันก็มีเกิดมีดับนะ แต่ว่าเกมนี้น่าจะอยู่กับเราไปยาวๆ เพราะว่าดูจากการที่ dev มาตอบ dev dev เขาตัดเรื่อง bot ทิ้ง เพราะเกมทุกเกมอ่ะส่วนมากเมื่อเกมมันดังแล้วมันจะมีเรื่อง bot เข้ามาไง dev ก็แบบเอ้ยขอเวลาไปแก้ไขนะ คือไปแก้ไขเรื่องการไม่ให้ bot มาเล่น แล้วก็แก้ไขในเรื่องของการแก๊สเนี่ยเราไม่เสียค่าแก๊สฟรีเห็นไหมเขามีการพัฒนานะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากเกมนี้ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมนะครับ เพื่อที่จะดูเรื่องดิจิตอลการหารายได้ออนไลน์ดีๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ